เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราขึ้นในเกม FC Mobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาสุ่มแพ็ก 3,000 แต้มนะครับผม 30,000 แต้มนะขออภัยทั้งหมด 3 ID นะฮะจะมาลุ้น 102 ถึง 105 เนาะก่อนสิ้นปีนะครับผมนะเขาจะรีแพ็คใหม่ละนะฮะเดี๋ยวมาลองวัดดวงกันดูว่าจะมีดวงกับเขาหรือเปล่านะสำหรับปีนี้นะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass 719 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก ID หลักก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเปิดหัว ID หลักไปเลยนะฮะแน่1จาก4นะครับผมจะมีการ์ดทั้งหมด4ใบนะครับผมนะมันก็จะลุ้นว่าจะมีตัวอะไรบ้างก็จะมีเดวิดจิโนล่านะครับผมตัวนี้สามารถแลกแต้มได้เนาะณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็จะมีคาฟูโคพาเมอร์แล้วก็ตูเล่อันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ตีขึ้นเม็ดแดงไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอรีวิวทีเดียวนะครับผมนะมี R9 นะครับผมโล้นทองคำอัปเดตเข้ามาแล้วนะโยฮันครับยาชินแล้วก็มีจอร์จเบสเนาะซีดานคานาวาโลครบทุกตัวนะครับผมนะเรียกได้ว่าครบทุกตัวแล้วแหละที่อัปเดตเข้ามาเนาะใครที่อยาก ได้ตัวดีๆนะครับผม rate การันตีก็ดีขึ้นเนาะจากเดิมเนี่ยน้อยกว่า 1% นะครับผมปัจจุบันกลายเป็น 2% แล้วส่วน104นะครับผม over 104เนี่ยจากเดิมนะครับผมนะก็น้อยตอนนี้ก็คือ 5% ก็ยังมีโอกาสเยอะกว่าเดิมนะครับผมส่วนไออันที่ดีกว่าเดิมเลยเนี่ยก็คือ103นะครับผมนะ 48% 102เนี่ย 45% นะ103โอกาสออกเยอะกว่านะครับผมนะเดี๋ยวก็มารอลุ้น rate ในวันนี้กันก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปฮะ ID หลักก่อนเลย เขาเรียกว่าเช็คดวง นี่ฮะ4ใบโอ้โหซีดานว่ะคนดู ไม่ต้องซื้อแล้วครับผม ID หลัก นี่ไง ดวงมาแล้ว โอ้โหต้อนรับคริสต์มาสว่ะคนดูของดีเลยว่ะ เลือกเลยครับผม ยืนยันก่อนเลย ซินาดีนซีดาน จะไปรับแป๊บ ID หลักมาแล้ว1ตัวเดี๋ยวจับคู่กับไอ้นี่เลยริคาโดกาก้าเลยผมกำลังหาไอ้นี่อยู่พอดีนะครับผมนะ หากองกลางอยู่พอดีตัวหนึ่งนะครับผมกะจะ full team มาดริดนะครับผมนะ รับของฮะรับของ นี่ ดูฉาก cutscene ซะหน่อย โอ้โหร้อยวันพันปีจะได้กับเขาสักทีหนึ่ง โอ้โห ไม่เห็นนานนะอันนี้ รับเลยละกัน 2,100 ล้านครับผมเดี๋ยวเอาเข้าทีมเลย นี่ อันนี้ทีมหลักผมนะ ตอนแรกๆกะไว้ว่าจะเอามาร์คเคไปตี ยับสตัมนะครับผมนะให้ขึ้นเม็ดแดงเพราะผมมีอยู่4ตัวละยับสตัมนี่ก็เพิ่งแลกมานะคนดู นี่ซีดานครับผม ลงทีมเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเอาเปียโลตีส้มขายนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เพราะตูเล่มัน109อยู่ นี่อ่ะเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปกันเลยครับคนดู ID ที่2นะครับผมนะ ID ที่2ก่อนเลย นี่ฮะ ID นี้เป็น ID สำรองนะครับผมนะ วันนี้เรทโอเคว่ะ ไปฮะ 30,000 แต้มเหมือนเดิมนะครับผม4ใบครับคนดู โอ้โห ID นี้ได้เปียโลครับผมนะ ก็ยังตึงอยู่อ่ะ104มาด้วยนะโอกาสออก 2% เมื่อกี้โอกาสออก กี่เปอร์เซ็นต์น่าจะ3เนาะ2หรือ3ผมจำไม่ได้ละอ่ะเอาไหนๆก็อันนี้ละเปียโลมา ID ลองครับผม มาอีก1ใบ แล้วก็ อีก ID หนึ่งอ่ะเดี๋ยวรับของก่อน ID นี้รับของก่อน ID ที่2ฮะ เหมือนเดิม ได้ตัวซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตัวนี้ ID สำรองนะ โอ้โหมาอีกหนึ่งดอก 30,000 แต้มวันนี้เอาเรื่องจัดว่ะคนดูใครจะเปิดรีบเปิดนะดวงโคตรดีดวงโคตรมา อ่ะเดี๋ยวเอาไปลงทีมก่อนจะได้อัปเดตทีมให้เพื่อนๆด้วย 1,350 ล้านครับผมเมื่อกี้นะ 1,350 ล้าน เนี่ยเรามีเดยองแล้วไงเดี๋ยวอาจจะต้องขายเจอหลาดทิ้ง นะผมไม่งั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็ขายเดยองเพราะว่าเดยองเพื่อนๆ request กันเข้ามาว่าอยากดูนะครับผมก็เลยซื้อมาไว้แต่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ เอาลงทีมไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดู ID สุดท้ายกันครับผม ดู ID สุดท้ายกัน มาฮะวัดดวง ดูว่าจะปิดฉากสวยหรือเปล่านะ ID นี้ 30,000 แต้มเหมือนเดิม ไปฮะ4 ใบนะครับผม โอ้โห ID นี้หนักเลยคนดู แต่ว่า103มา4ตัวนะก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวแลกฟิลโฟเดนก็แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมันมีเจ้าคันเซโลฟิลโฟเดนปิแลสแล้วก็ฮาวเวิร์ด เดี๋ยวไปดูก่อน ID คนละ ID นะ เป็นเบนเซม่านะครับผมกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะแต่ว่ามีเจ้าคันเซโลแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าคันเซโลเราจะไม่เอานะครับผมนะ ID นี้มีเจ้าแล้วกองหน้าเป็นเบนเซม่ากับเลวานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาเป็น CAM สักตัวหนึ่งโฟเดนน่าจะเล่นได้ GK มีบุฟฟอนแล้วไม่เอาเหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ ID ไก่ อีกหนึ่ง ID เดี๋ยวเลือกนักเตะก่อนID นี้เลือกเป็นโฟเดนนะครับผมนะโฟเดนแพงสุดตัวอื่นมีหมดแล้ว เลือกมา อีกหนึ่ง ID นะครับผมนะฟิลโฟเดนรับเลยฮะคนดู นี่รับนักเตะเข้าทีมก่อน โอเคฮะ ID ที่3ครับผมฟิลโฟเดนนะตัวนี้ 1,000 ล้านครับผมตัวนี้โอเค ดีนะ ID หลักซีดานออกอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครบเลยนะคนดูทั้งฟิลโฟเดนแล้วก็ ซีดานนะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวรอ ID ทำเสร็จก่อนช่วงนี้ก็แจกมาร์เคค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมนะ มาร์เคก็แจกรัวๆจะได้ไปเสริมทัพเสริมทีมตัวอื่นต่อนะครับผมนะนี่มาร์เค ID นี้มีอยู่6ตัวนะเบนเซม่ากับเลวานก็รอก่อนเด้อคนดู ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะครับผมเนี่ยฟิลโฟเดนเนี่ยอาจจะจับมาเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวผมดูตำแหน่งรองมันก่อนสิ เล่นได้สบายครับผม CAM นะมีสายฟ้าด้วย เดี๋ยวจับมาเล่นตำแหน่ง CAM แทนเวียดเลยนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับผมนะใครอยากจะไปเปิดช่วงนี้ก็แนะนำเลยนะ rate ออกค่อนข้างที่จะดีนะ rate การันตีอะไรต่างๆนานา102ถึง105นะครับผม ตัวเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นตัว over 99นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะปัจจุบันนี้ก็คือ over เขาดันขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะเปิดช่วงนี้แนะนำให้เปิดเลยนะก่อนปีใหม่ rate ออกค่อนข้างจะดีอยู่ไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม